ช่วยด้วย เอาแล้วติดตามดูไก่วันนี้กันครับ สักที โอ้โห ตื่นเต้นมาก
อ่ะเช็ดกล้องหน่อย
ฮัลโหลอัตลักษณ์
ไปไหนครับวันนี้
วันนี้เราจะไปมศวองครักษ์กันครับ
ไปทำอะไรครับ
ก็วันนี้พวกเราจะเตรียมตัวเพื่อขึ้นโชว์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือโชว์
โชว์อะไร
ผู้นำเชียร์
โชว์ของผู้นำเชียร์แห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ โชว์พร้อมกับคณากร
ตื่นกี่โมงกัน
หนูตื่นตอน8 โมงค่ะ
เอาพูดความจริงเลย
เอาตื่น9 โมง
ตื่น10 โมง
พี่ตื่น10 โมงครึ่ง8 โมงตื่น8 โมงเพราะว่ามีบริษัทขนส่งโทรมา
ได้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรา warp กันไปที่องครักษ์ดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราถึงองครักษ์กันแล้วนะครับ
เย้
โอ้เด็กเต็มเลยเด็กเต็มเลย
คณะอะไรบ้างคะเนี่ย
ยังไงต่อ
อ่ะก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะต้องไปเก็บของกันที่หอของพวกเราก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะแยกย้ายกันไปถ่ายคอนเทนต์ของลีดมอนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไป run through การ blocking ในหอนะครับ ก็เดี๋ยวไป รอดู กันต่อไปเลย
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามคอนเทนต์ของพวกเราที่ TikTok SWUCL ด้วยนะคะทุกคน
ถึงหอแล้วนะคะ
ไม่ข้าวจะบังพี่ทำไม
นี่นะทุกคนหอที่เราต้องนอน
ใน vlog นี้เห็นหน้าฉันกี่ครั้ง
ได้เดี๋ยว
เม็ดข้าวบังฉันเราเห็นทุกครั้งเลย
กี่ขั้นอ่ะ ช่วยด้วย vlog ก็ต้องถ่าย ของก็ต้องแบก นี่นะทุกคน PR SWUCL เราทำหน้าที่กันเต็มที่มากเอาเลย
คือชีวิต PR กันอยู่แค่นี้นะคะ
เอาให้แบตหมดเลย
แล้วแบตก็เสื่อมด้วย
อ่ะทุกคน ขออนุญาตไป แบกของกันนะเออทุกคนทักทายเลย ทักทายก็ เราถ่าย vlog กันอยู่ บาย ใช่ค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน vlog ของ
ใช่ทุกคน
SWUCL นะคะ
เดี๋ยวเราจะมีการโชว์ร่วมกันด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปซ้อมด้วยกันนะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยทุกคนห้องเราเสร็จพอดีเลย คน
แล้วถามว่าจะเอาบัตรที่ฉันเขาบอกมันเข้าไม่ได้เขาบอกว่าถึงหน้าไงก็คงเข้าได้แหละฟิว
นี่คือที่นอนของเรานะ ใช่ก็คือออโต้จะนอนข้างบนนะ
เรานอนเตียงเดียวกันสองอันแล้วนะ
ไม่อยากนอนข้างเม็ดข้าวเลย
โอ๊ยแต่หนูอยากนอนข้างพี่นะ
เอ๊ะสวัสดีค่ะ ตาแนวทุกคนนะครับวันนี้ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มไปทำคอนเทนต์กันแล้ว
เครื่องหัวใครอย่าบอกว่าเครื่องหัวใคร ทำไมหนูใจเซ็งแบบนี้และนี่นะคะเราอยู่กันที่นาที
ตอนนี้พวกเรากำลังแบ่งทีมไปสัมภาษณ์แบบน้องๆเฟรชชี่นะครับว่าแบบคอนเทนต์อัตลักษณ์ของพวกเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูเป็นช่วงๆนะทุกคน
อย่าลืมไปดู vlog ใน TikTok ด้วยนะคะทุกคน
ใช่มิลินถ่ายนะ
เรามาดูน้องคนนี้ไหม
สวัสดีเฟรชชี่เร็ว
อะไรครับ
ลูกครึ่งดาวนักเรียนสวน
ใช่ สวัสดีหน่อยวันนี้เรามาในผมทรงอะไรครับวันนี้ทรงไก่ กระตาครับแล้วติดตามดูไก่วันนี้กันครับ
มากับใครอ่ะ สวัสดีครับ อันนี้ทักทาย vlog สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งถ่ายคอนเทนต์เสร็จ
ใช่เสร็จสักที โอ้โห
มันไม่ใช่ feeling ที่แบบอุ้ยเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วที่อีบ้า
อุ้ยดีใจอ่ะ
หนาว
ทุกคนนี่คือทุกคนอ่ะได้อยู่ดูแบบ inside เลย เป็นแบบเบื้องหลังเลยนะ
ดิฉันน้ำนายอาทิตยาอยู่เป็นสุขนิสิตศิลปศาสตร์
ผมเพชรตรีเพชรสโมสรนิสิตชั้นปีที่3จากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมดีรอบครับสำหรับ
นี่นะ
น้องๆนี่ครับนิสิตเรา น้องๆนี่ครับขนมนิสิตใหม่นะครับปี 2568 ด้วยกันนะครับ
หลังๆเนี่ยแล้วก็มุมที่น้องๆ
ทุกคนบอกมือ
อาจจะยังไม่เคยรู้จักเลย
ถูกต้องเลยค่ะแต่ก่อนจะไปถึงส่วนนั้นนะคะต้องบอกเลยว่างานอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็เข้ามาในหอแล้วนะ
กำลังเตรียม run เลย
แล้วเราก็ไปสัมภาษณ์น้องๆมาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูคลิป กันได้เลย
ติดตามกันได้เลยนะคะ
น่ากินมากเลย แล้วตอนนี้นะครับทุกคนคือเราก็มีการซ้อมเดินธงกันอยู่
ขนาดแค่วัน run through ยังใหญ่ขนาดนี้แล้ว วันจริงจะขนาดไหน
แล้วเราก็ซ้อมกันไปด้วยนะทุกคน ใช่
ปฏิญาณตนเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
อันนี้เป็นกล้อง vlog ทักทาย vlog หน่อย
อันนี้ vlog แนวตั้ง อันนี้ vlog แนวนอน
ว่าหน้าเหมือนกันไหม
แดบค่ะ
แห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราซ้อมกันเสร็จแล้วเหนื่อยมาก
ร้อนมาก พี่เราจะไปไหนต่อคะพี่โต้
เดี๋ยวให้ผู้ชมเขารู้กันเองเนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้นะคะเราก็ซ้อมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จจริงหรือเปล่าเก่
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เวลาแบบ
กี่โมง
1 ทุ่มครึ่งแล้ว
ถึงเวลารับโต๊ะแล้ว
ช่วย
ต้องรับโต๊ะ
ก็ซ้อมกันแค่นี้เถอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราซ้อมเสร็จแล้วแล้วก็กำลังเดินกลับมาที่หอนะ ใกล้ถึงแล้ว
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ได้เลย หยอกเล่นยังไม่เจอยังไม่เจอมา
จะเข้าเซเว่นปะ
เดี๋ยวเรา
แต่ว่าเราจะไปพื้นฐานก่อนไม่ใช่เหรอ
Hi ทุกคนตอนนี้เรา ไปเซเว่นมาแล้วนะ แล้วก็โอเคเราได้กินข้าวกันอยู่ตอนนี้
สุดหรูเลยล่ะ
ใช่เป็นเขาเรียกว่ามื้อที่สุขที่สุด ยังไม่ใช่ เพราะว่าเราเนี่ย
เพราะว่านี้เป็นวัน
กินข้าวเซเว่นกัน ทุกคนเราจะไม่พูดละ เราจะกินข้าวละ
ผมไม่กินอะไร
bye ทุกคนตอนนี้พวกเราก็ อาบน้ำกันเสร็จแล้ว แล้วก็มีการมาร์กหน้ากันเกิดขึ้น ได้เลยเดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้มาร์กหน้า แล้วก็ปาร์ตี้ชุดนอนกัน นี่คือบรรยากาศของการ อาบน้ำ พี่มิลินใช้สกินแคร์อะไรครับ ฮาดาลาโบวู้ ไม่ได้สปอนเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กำลังจะไปแต่งหน้ากัน แต่ว่าเราไปกดเต่าบินกันก่อน
บนพลังตอนเช้าครับ
ง่วงมาก
ข้าว
อะไรนะ หน้ามุมเดิม
อะไรหรอ
ถ่าย vlog อยู่ คือเราก็ต้องแบบ ไปด้วยควบคู่กันไป
แค่แบบ อะไรแบบเนี้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราแต่งหน้ากันเสร็จแล้ว แล้วก็ กำลังจะเตรียมตัวไปที่ฮอลล์แสดงนะครับ ไงบ้างเนิร์ด
ว้าวตื่นเต้นมาก
Finish look มาก
เป็นไง หน้าผม เป๊ะปะ
เป๊ะนะ
ไอ้บอ
ก่อนอื่นเลยงานนี้เป็นงานใหญ่มาก ที่สุดเท่าที่เราจะแสดงมาแล้ว คนดู 5,000 คน เพราะฉะนั้นพี่ขออย่างเดียวเลย ขอให้มีสติกับตัวเอง ห้ามวอกแวก เวลามีเสียงกรี๊ดเสียงอะไรไม่ต้องไปสนใจ ขอให้โฟกัสแค่ตัวเองกับเพื่อนของเรา และโฟกัสเพลงตามที่เราซ้อมมา เนาะท่อนไหนเป็นยังไงท่าเป็นยังไงคิดท่าในหัวตลอดเวลานะห้ามลนรู้แน่นอนว่าตื่นเต้นแน่แน่ๆมากๆด้วยที่สัมผัสได้ว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นเพราะเขาพอไปยืนตรงนั้นอ่ะมันเห็นคนแบบ5,000 คนอ่ะ ตื่นเต้นแน่แน่แต่พี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะทำได้เพราะพี่น้องพี่ทุกคนผ่านเวทีมาเยอะแล้ว
รักมากรักที่สุดรักที่สุด สวยว่ารักมากรักมาก ยิ่งด่ามากยิ่งรักมาก
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราเต้นกันเสร็จแล้วรู้สึกเหนื่อยมากเลย
ก็เหลือกันแค่สองคนค่ะเป็น PR สองคน
ใช่ครับตอนนี้พวกเรา ใช่ก็ถือ เป็นตัวแทนฝั่งแบบมาเก็บของมาอะไรรอรถตู้กลับเนาะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็กำลังดู
ใช่
SWU Ambassador เชียร์ Ambassador กันอยู่พวก่เราก็เหนื่อยกันมากแล้วอยากจะกลับบ้านกันแล้ว
ใช
แต่อย่างแบบความรู้สึกเลยนะคือตอนก่อนขึ้นเวทีคือตื่นเต้นมาก
ใช่ แล้วคือ
ตื่นเต้นแล้วคนกรี๊ดดังมากไม่คิดว่าจะมีแบบเสียงเชียร์
จริง
มากขนาดนี้
คือไม่ได้ เอาจริงๆ คือเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเชียร์เราเยอะขนาดนี้เพราะเราก็แบบเป็นองค์กรที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานเนาะ
ใช่ จริง
ทั้งแบบทั้งสององค์กรเลยเพิ่งเกิดมา3-4 ปีประมาณนี้
อืม แล้วก็เหมือนเป็นงานแรกของเด็กปีหนึ่งด้วยเขาก็ไม่ได้รู้จักเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่
แต่อาจจะเป็นเพราะว่างานเย็นด้วยน้องๆเริ่มคึกคักเนาะ
แต่ ใช่ คือทุกคนอะเชียร์แบบ คือเชียร์สุดใจจริงๆอะ
กรี๊ดมากกรี๊ดกันแบบสุดๆขอบคุณมาก
กรี๊ดแบบต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับน้องๆปีหนึ่งปีนี้นะคะปี
อืม เขาทำให้เราแบบ หายขึ้นด้วยแบบ
เออ
จากที่ตื่นเต้นอาจเป็นแบบดีใจที่ได้ยินเสียงเชียร์เนาะ
ใช่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราก็ ขอตัดกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกลับบ้าน
ขออนุญาตไปเก็บของแล้วก็
แล้วมาบอก
แล้วมาบอกว่าจะทำอะไรต่อโอเคค่ะ
เจอกันนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเรา เปลี่ยนชุดพร้อมกลับบ้านแล้วแล้วรถตู้ก็มารับแล้วซึ่ง บางคนก็แยกกลับไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราง่วงและลอยและหิวมาก อะไรหรือ เซนกินอะไร ในตอนกลับบ้าน
อ่า ไอติมรสสาย ไหมค่ะ
อ๋อสาย
โอ้สายไหม
ใหม่
แกกินอะไรคะ ไม่ได้กิน
ฉันไม่ได้กินนะ
แก healthy นะ
เปล่าหรอกคือฉันเสียวฟัน ตอนนี้เป็นเวลาอ่ะดูหน่อย 4 ทุ่มกว่าแล้วล่ะ เรากำลังจะกลับกันแล้วนะ ใช่เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า แต่เราก็บอกเลยนะว่าถ้าหลังจากนี้ไม่มีฟุตต่อเนี่ยคือขอ bye bye เนาะ อย่าคาดหวังว่าจะมีฟุตต่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกลาไปก่อนเลยดีกว่า
กล้องแกกลับหัว
ไม่เป็นไร ให้คนตัดต่อเขาไป flip กันเอาเอง
ซึ่งก็คือแก
ไม่ใช่ฉันแน่นอน โอเค
ฉันเอง
ทุกคน bye bye นะไว้เจอกันใหม่ vlog หน้า bye bye เร็ว bye bye
ต้อง bye bye องครักษ์แล้วกลับกรุงเทพ
bye bye องครักษ์ เจอกันใน vlog ถัดไปนะคะ
บ๊ายบายฝากติดตามสวูเชียร์ด้วยนะครับ
TikTok IG Facebook ได้หมดเลย swucheerleader ครับบ๊ายบาย
สวูเชียร์ลีดเดอร์ครับ บ๊ายบาย